จงไปถึงจุดหลบหนีภายในเวลาที่กำหนด
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ข้าศึกร่วงหนึ่ง
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ